ไม่ต้องคิดตรงนู้นแล้วล่ะ
นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ใส่
สามตันกว่าด้วยดูดิ ลงอย่างเงี้ยยังไงก็ลงถ้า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 ชิดฝั่งนี้โจดูให้ผมชิดฝั่งนี้แล้วกัน ก็คือชิดสุดๆเลยนะอย่างเงี้ยพอตกได้นิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะปื้ดไปเลย
ได้ไหม
แต่ตรงเนี้ยไม่ได้เนี่ยขอบเนี้ยไม่ได้เลยลงแน่ถ้ารถผมเหยียบเนี่ยใช่ใช่ผมจะอยู่เดี๋ยวผมจะอยู่เขต
ชุด อ่ะโอเคไล่ๆมาเลยไป สี่ไฮไลท์เจ้าได้
ไหนลำนี้นะ
ได้เจ้า
นะครับหรือว่าสถานที่ที่เราไม่รู้จักอ่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่บางทีเขาเจอเราก็ตกใจเหมือนกันอ่ะไปเจอกันในป่าเนี่ยแล้วแล้วเราไม่ใช่คนลาวนึกออกไหม แล้วรถรถผมมันเหมือนผีบ้าโจก็เห็นแล้วว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะใช่ไหมครับแต่แต่สนุกนะสนุกสนุกมาก
เจ้า อืม
คืออย่างอย่างเมื่อก่อนเนี่ยใช่ไหมเมืองยอดอูเนี่ย
เจ้า
เหนือสุดของประเทศลาวเนี่ยอยู่ที่ลั่นตุ๋ย อ่าลั่นตุ๋ยที่ยอดอูเนี่ยผมไปถึงเนี่ยคนที่ลั่นตุ๋ยเนี่ยพอผมบอกเป็นคนไทยเนี่ย
นั่นแหละ นั่นแหละ อืม
เขามาขอจับแขนผมเลยนะ
เออเป็นยังไงคนไทยเนี่ยวะ
เขาบอกว่าเขารู้ว่ามันมีคนไทยอยู่เขาเคยได้ยินแต่เขาไม่เคยเห็นคนไทยมาก่อน
บ่เคยเห็นหน้าตา
มาจับตัวผมเนี่ยจับตัวแล้วเจ้าแขวงคนเก่าที่พงศาลีเนี่ย
เจ้า
เชิญผมขึ้นเวทีเลยนะเพราะเขารู้คนไทย้มาเออสนุกมากมาก่อนครับ
โอ โอ้โห ก็จะเป็นคนไทยคนทำอิฐซะ
ก็มันไม่มีรถเข้าไปหรอกครับโอ้โหเมื่อก่อนยอดอูไปยากนะวินไม่รู้กี่วินนะจาก
เออ
จากเอ่อจากอูจากอูใต้
อยู่ใต้
จะขึ้นอูเหนือเนี่ย
ไปที่อูเหนือ
โอ้เละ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 มากก็พอไปถึงลาดตุ๋ยก็ไปถึงเอ่อเขาตรงนั้นเขาเรียกผมจำไม่ได้ที่ที่เมืองจีนเรียกอะไรนะมันติดกับซือเหมา
เจ้า
ผมตั้งใจจะวิ่งทะลุไปผ่านออกจีนที่นั่นแต่ว่า
อืม
ยังทำไม่ได้
โมเมนต์ด่านสากล
เป็นสากลแล้วแต่ว่า ประเทศที่สามด้วยความที่เป็นคนไทยเนี่ยตอนนี้คนลาวกับคนจีนตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
เขาเขาออกได้แต่เขาบอกว่าระบบออนไลน์ทางคอมพิวเตอร์เขายังไม่เสร็จ
นั่นแหละ มันยังบ่แม่นด่านสากลในคู่มือเนี่ยยังไปบ่ได้จุดๆนั้นน่ะ ถ้าเขาสิสิไปสิไปพงศาลีเนาะ
เออ รถยนต์ยังไม่ได้นะผมรู้สึกแต่แต่เหมือนคนเนี่ยจะได้นะยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องอีกทีเพราะว่า
บ่ได้คือตอนนี้เนาะออกออกออกบ่เต็น
อ่าอ่าใช่
ออกบ่เต็นออกบ่เต็นแล้ววกกลับเขาเอ่อลาวคือเก่าในด่านนั้นยังบ่แม่นด่านสากล
อ่า อืมอืมอืม
ยังเปิดให้บ่ได้
อู้แต่ด่านใหญ่มากเลยนะชื่อด่านอะไรเชียงเชียงเงิน
แต่คนลาวได้ เจ้า
ด่านด่านเช่นนั้นหรืออะไรสักอย่างไม่รู้
แต่ อ่าแต่คนลาวเนี่ยไปได้เขาได้คนลาวเนี่ยแต่ว่าคนต่างประเทศยังบ่ได้แต่เฉพาะคนลาวรถลาวได้รถลาวได้แต่ต่างประเทศยังบ่ได้ในเขตเขายังยังบ่พร้อมเนาะแต่ว่าก็บ่แน่
อืมอืม
ปลายปลายปีนี้เราลองไปกันเบิ่ง เออเข้ามาหน่อยนึงล้อหลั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 ง
แล้ว
ลงไปซื้อคนหน่อยนึง ลงไปซื้อคนหน่อยนึงเออ เฮ้ย นวดไวโพดเลยนะ
มามาลงมาพ่วงอยู่
มาขวาได้ลายเลยลายขวา ใส่ลายขวา
โอ้ตรงนี้ไม่ไหวอ่ะ
ขา ขาดหลายก็สุดแล้ว
ใช่สองข้างด้วยตรงเนี้ย
อ๋อโรงเรียน
ไม่น่าได้
ไม่ไหวตรงนี้ไม่ไหว
ได้อยู่โอ้ย
นี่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 พง
ใจซ้อแท้
พอไหวป่ะพงนั้นอ่ะ นี่หนักหลุม ตกลายรถผมมาตกลาย
เอาจนได้ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวดูข้างหน้าหน่อย
ได้อยู่ ได้อยู่นะป๊อปแต่ว่านะป๊อปต้องต้องสปินหน่อยนึงปล่อยไลท์ก็เร่งทางเลย
รถผมมันจะนี่มาก่อนเนี่ยต้นไม้มันจะเกี่ยวหลังคา
ข้าว
อ่าใช่มันจะเกี่ยวแล้วมันจะลากมันจะดันผมมาออกตรงนี้คือตรงเนี้ยถ้ารถผมผมเหยียบเนี่ยรถผมเนี่ยตรงเนี้ย
กิ้งมาแล้ว
พังใช่ใช่พังตรงเนี้ยพัง
กิ้งแล้ว
พังแน่เพราะว่าผมเคยพังแล้วอย่างเงี้ยแล้วพอมันตกไปล้อนึงเนี่ย มันจะมันจะเสียวแล้วทีนี้
อืม
เดี๋ยวนะผมคิดก่อน ต้องตัดตรงนี้ดีกว่าผมว่าเคลียร์ เคลียร์ต้นไม้อะ เคลียร์กิ่งไม้ออก
มีดผ้าไปอยู่ในรถข่อยคุณ ของเจ้ามีบ่
มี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 อยู่
เจ้าพามาเลย
เดี๋ยวนะตัดตรงนี้แป๊บนึงนะผมคิดก่อน ตัดตรงนี้แล้วรูนี้นี่ก็นี่ก็โพรงแล้วเนี่ย แต่ตรงนี้ไม่ลง
อยู่ละมีแต่มีแต่รอบมีแต่ตัวนี้
เข้ามาเนี้ยก็รู้สึกว่าผมอุ่นใจนะได้เจ้าถิ่นแล้ว เจ้าถิ่นจะพาพาไปนู่นพาไปนี่ซึ่งที่เหลือ จริงๆผมผมก็ ผมไปมาหมดยันที่ผมมาเจอโจรเนี่ยแหละก็คือมีเพื่อนแนะนำนะมีเพื่อนแนะนำบอกว่าเฮ้ย
อ่า
พี่ป๊อปที่ลาวเนี่ยมีคนคนหนึ่งนะเขาเดินทางคล้ายๆพี่ป๊อปเลยแล้วก็ใครนะจนสุดท้ายเราก็ได้มาเจอกันนะครับแล้วก็
เจ้า
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเพราะว่า
กับโมเน่อาจจะผิดหวังก็ได้เพราะว่า
อ๋อเหรอต้อง ต้องลองไปดูนะ
เพราะว่ามื้ออื่นนี่สิพาไปวังเวียง
อืมอืม
รู้จักวังเวียงบ่
รู้จักก็ขับรถผ่านขึ้นไปแต่ว่าผมไม่เคยเจาะลึกวังเวียงสำหรับคนไทยก็รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่มันมีมีมีสถานที่ท่องเที่ยวมีรีสอร์ทมีที่พักอะไรเงี้ยครับผมก็ขับรถผ่านๆแต่ก็ไม่ได้เข้าไปเจาะลึกอะไรเท่าไหร่
อ่า วังเวียงเนี่ยเขามีชื่อว่าเป็นคุยหลินของลาวเนาะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วคนจะใช้เส้นทางสิบสาม สิบสามเหนือไปแต่ว่ามื้ออื่นเขาก็พาไปทางนั้น
อืมอืม
แต่ที่พาไปแคมป์ของ เนาะแล่นเนี่ยแคมป์ของไปเลยอ่าไปแคมป์ของไปเมืองสังทองเป็นเมืองเฟืองเนาะไปเขื่อนน้ำลี้
อ่าอ่า ไปทางนี้ใช่ไหมครับ อืมอืม อืม
แล้วก็ตัดใส่วังเวียงเลยบัดนี้ ซึ่งเส้นทางนั้นส่วนใหญ่แล้วเขาจะบ่ไปกันหรอก
อืม เพราะว่าทางมันแย่ใช่ไหม
<laughs> บ่แม่นทางมันแย่เนาะบ้านข่อยทางมันเพ
ทางมันอะไรนะ
ทางมันเพ
มันเพ
เออทางมันเพ
คือมันมันพัง
มันเปเพ
มันเป้เพ
แม่นแหละทางบ่ได้ใช้
คือมันยังไงมัน อ๋อทางมันไม่ได้ใช้
มันแหละมันเปเพ
อืมอืม
อ่าเขาเลยบ่ค่อยใช้กันแต่ว่ามีแต่พวกมีแต่พวกบ่บ่เต็มบันไดไปกันเขาเว้ากัน
อืม อ๋อพวกพวกที่ไม่เต็มจะไปกัน
แม่น ทางที่ดีบ่ไปเด้ จากผ่านมาสองจุดเนาะจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างจะยากเพราะว่ามันเอ่อน้ำมันไหลลงไปแล้วทางมันเจือนทั้งสองข้างทั้งกำซ้ายเอ่อกำซ้ายและกำขวาระบาดนี้รถไอ้ป๊อปมันสูงเนาะสูงระบาดง่าไม้ ง่าไม้ที่ว่ามัน สิเกี่ยวเกาะหลังคาเพิ่นเนาะก็เลยต้องตัดตัดง่าไม้ออกซะก่อนจากการตัดง่าไม้ออกมาแล้วเราจะเอาง่าไม้ลงมา อ่าด้านกำขวามือเฮาเราสิเบิ่งอีกทีหนึงว่ารถนั้นไปได้บ่ เห็นบ่
นี่ถึงลูกคม
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ข้ามบัว
ถึงลูกคมปะ
อ่าน้ำมันเพิ่มข้ามบัว งานใหญ่บ่ตัดหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดตัด
แต่งอยู่วะ
ก็จะกิน ผมว่าพ้นละตรงนั้นพ้นละ
ได้บ่
เออไข่ไม่เป็นไร โจเดี๋ยวให้ให้ผมหลุมนี้อย่างเดียวพอฝั่งนู้นผมไม่กังวลละให้ โจไม่ต้องโจไม่ต้องสนใจฝั่งนี้นะ
เจ้า
ขอโจสนใจฝั่งนี้อย่างเดียวถ้าผมเหยียบ
อ่าฮะ
แล้วแล้วแล้วมันบืดเนี่ยโจทำอย่างนี้เลยทำอย่างนี้คือให้ผมปั๊มอ่าอย่างนี้คือปั๊มคันเร่งอย่างนี้คือหยุด
ปั๊มโอเค อ่าฮะ อ่าฮะ
นะ อันนี้ให้เหมือนกันนี่
ซ้ายขวา
หยุดอ่ะปั๊ม
อ่าฮะ
ปั๊มผมจะกระแทกใส่เลย
อ่าฮะ
โอเคโอเค
เอาเลย ไป เอ๊ะ เลย ไป ทาง
สงสัยอยากให้ผัดเผ็ด เนี่ยตรงนี้ไม่มีรอยรอยรถรถ
แป๊บมึงได้ปี ฮะ ได้ เลย
ไม่ได้ไม่ได้โจต้องปล่อยปล่อยข้ามดีกว่า
ไปละ
ไอ้นี่มันขับโอ้
ค้ำเหรอ
ใช่ต้องไปซ้ายหน่อย แบบมันกดลงละ โจพอแล้วโจอันนี้โจ อันนี้กิ่งเดียวอันนั้นไม่ต้องอันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยอันนั้นนั่นละ นิดเดียว โอเคพอ โจเดินนำไปเลยก็ได้ เดินเดินไปเลย เฮ้ยตรงนี้ผมได้ได้ได้ไม่ต้องโจ ได้ได้ไม่ต้อง ผมจะไปขวามีไม้ไผ่เปล่า
แล้วขี่ไปขี่ไปแปลงไป <laughs> คนมัก กันบ้านเฮารถสภาพแนวนี้ก็พุ่นแหล้ว แล้วข่อยแต่ง วี เอ็กซ์ ดีๆจะคันก่อน
ระวังหินบาดแก้มยางนะครับ
ก็จังสิไปลุยกับเจ้าในนั้นนะ
คือจริงๆแล้ววันนี้เราออกช้า แล้วก็เราก็เลื่อยเฉื่อยกันจนมันไม่ถึงไม่ถึงปลายทางที่เรากำหนดไว้
นั่นแหละ อ่า
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะ
โอ้ยเตรียมใจมาอยู่แล้ว
ใช่ ก็สนุก
อันนี้เนาะอันนี้เลยมั้ง
ก็ แม่อะไรดี
ไม่ธรรมดาเนี่ย
โอ้พร้อม
ยก ยกทัวร์มาเอง
พร้อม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 
ไปเดี๋ยวเอาเหมือนกัน
ตอนนี้เราก็ถือว่าเดินทางมาอยู่ได้ตามคาดหมายอยู่ประมาณหม่อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ระยะทางบ่น่าจะกลายสิบหลักก็ฮอดจุดที่ว่าเราอันน่ะไว้แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเราก็เตรียมตัวเตรียมใจมาอยู่แล้วก็คิดว่าการเดินทางมาที่นี่ก็เป็นการศึกษาเส้นทางในการท่องเที่ยวแล้วก็ได้ชวนอ้ายเพิ่นมาเบิ่งว่าหลายๆเส้นทางที่ไปวังเวียงเนาะคนส่วนหลายแล้วก็สิไปทางสิบสามใต้สิบสามเหนือแต่ก็ลองใช้อีกเส้นทางหนึ่งเพื่อเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็มี ไอ ดี ไอ ดี เพิ่นก็สิมีกลุ่มในการอ่าแต่งรถออฟโรดเนาะให้มีลักษณะว่าในการเดินทางแบบหมู่เพื่อนและเพื่อสร้างความสามัคคีและสิ่งสำคัญก็คือว่าการผ่านหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมาเนี่ยก็ถ้ามีหยังที่ว่ามันสามารถที่จะช่วยเหลือเขาเจ้าได้อย่างเช่นว่าช่วยซื้อเนาะเอ่อพวกเครื่องป่าของดงที่ชาวบ้านเฮ็ดมาหรือว่าพวกอ่าจักสานต่างๆเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านได้มีอ่ารายได้ขึ้นมาตื่มอีกนั่นคือจุดประสงค์ของพวกเขาแต่ว่าอย่างไรก็ตามมื้อนี้ก็เตรียมตัวนอนซะก่อน <laughs> เต้นเต้นพวกเขาเขาอยู่รุมเด้อโอ้ยทั้งหมดคนอ่ะโอ้โหเรียบร้อยแล้วเอาหมดแล้วจัดการเลยเด้อ่า
เอาวัน
โอ้ยบ่มีลูกพี่ไปบ่ม่วนหรอกบ่ม่วนกินเหล้าก็บ่ม่วนอาหารก็บ่แซ่บเชื่ออ้ายเต๊อะ
พักก่อน เอาจานอะไรรถเอา
ผมมองเห็นไอ้พวกนี้ครับไอ้พวกเครื่องเล่นเด็กๆอ่ะเด็กเล็กอ่ะครับเพื่อให้มันมาเล่นอ่ะแล้วก็
ชื่อน้ำมัน
แล้วก็ห้องไอ้พวกห้องน้ำสาธารณะ
เฮ้ยมันเนาะ ชื่อน่ะ
ที่กลางหมู่บ้านเงี้ยนะครับพวกนี้ดี
พริกนะ
เราถึงยังคนเรายังเข้าป่ากันอยู่เยอะนะยังไม่ใช้ยังเข้าป่ากันอยู่
เดี๋ยวเรามีไฟมีโทรศัพท์ เมื่อดีไวไฟเนี่ยไอรอนแมนเหรอเพราะว่าไม่ใช่ถูกแล้วเนี่ย
แพงแพงอันนี้เป็นพันเลย
ผมบอกพี่เล็กเอามาให้ เอาญาติซ้ำนะเอามาพี่เอาญาติซ้ำ อ่ะ กินนะ
จริงเหรอ จริงๆครับ
ยังไม่ดื่ม
เนี่ย
เอานี่ พอแล้วเอามาเก็บ
บุญตาเลย
ต้องลูบตาเลยพี่
บุญตาเลยมา
ยันมันบดตายยันบินหนีเนี่ยมันแค่นี้ที่ขอบใจผมให้ครับ
อะไรครับยุงเหรอ
นี่นี่ตัวนี้อ่ะ
มันเป็นกลิ่นส้มครับ
แดกเข้าไปเลย
มันมันเป็นมันเป็นส้มๆอ่ะลองลองลองฉีดลองดูก็ได้ถ้าไม่แพ้
น้ำหอมน้ำไปครับ